ก็จะมีนี่เลย นี่ก็จะมีเบ็ดราวนะฮะก็จะเป็นเชือกใช่ไหมครับ
เอ อ ไง
เชือกแล้วก็ผูกกับใช่ไหมอย่างนี้
16 พฤศจิกา
แล้วก็จะมีเหยื่อแค่นี้เลย
2564เอ้ยทำอะไรอ่ะดูทีวีเหรอ
นะครับพี่ตุ๋ยก็ผูกปลายเบ็ดปลายเชือกนะครับ ไว้กับต้นไม้นะฮะ
เฮ้ย ฮัท
แล้วก็ใส่เหยื่อ
ฮัท
แล้วก็ปล่อยหย่อนลงไปนะครับ
ดูทีวีเหรอ ฮะ
ปลาบู่นะฮะเป็นปลาที่ออกหากินตามหน้าดินในเวลากลางคืนมักอยู่ในจุดที่น้ำนิ่ง
ดูทีวีเหรอ
ตามตอไม้ กิ่งไม้ หรือพื้นที่รกริมตลิ่งซึ่งการวางเบ็ดราวของพี่ตุ๋ยนั้นนะครับ
ยุกยิกยุกยิกทำไม
จะวางเป็นจุดๆแตกต่างกันออกไป บางก็เป็นทำเลใหม่ที่คาดว่าจะมีนะฮะ
เจอสี่เหลี่ยมไม่ได้
หูจะหลุดแล้วนะ
บางก็เป็นทำเลเดิม ก็สามารถวางซ้ำได้ครับ
เออเหรอ
ครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ
เหรอ
จุดหนึ่ง คุยอะไรวะ
นะ
มันจะเอาอะไรเนี่ยแหละ
เสียงมันดังอะด้วย
น้องจะเอาอะไร นะ หึ น้องจะเอาอะไร
การวางเบ็ดราวดักปลาบู่ของเราเย็นนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาอะไร ฮะ ฮะ
ซึ่งเรานะฮะวางไว้หลายจุด มีทั้งจุดที่ต้องลัดเลาะขึ้นไปในคลองเล็กๆ และตามริมตลิ่งบริเวณแม่น้ำตาปีสายหลัก
อะไรอ่ะ ลุกเดินเหรอ
ทิ้งไว้ข้ามคืน และมากู้กันตอนเช้าครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะได้ปลาบู่เยอะแค่ไหนกลับมาช่วงหน้าครับ
เอ๊ะ
ง่วงเหรอ
น้องพัดเอ๊ะ
ง่วงยัง ง่วงยัง แม่อาบน้ำแล้วเดี๋ยวแม่ออกมาแล้ว
ตอนนี้นะฮะก็เป็นเวลาประมาณ 6 โมงเช้าบรรยากาศ
พัด เป็นไง
มากเลยนะครับ เรากำลังออกเรือฝ่าหมอกหนาที่ปกคลุมแม่น้ำตาปี
มันเป็นไงลูก มันเป็นไงลูก
เบ็ดราวที่วางดักปลาบู่ไว้เมื่อคืนกันครับ มา
โอ้โหตัวมาเริ่มเลย
เฮ้ย
โอ
วันนี้เป็นวันที่ดีมากๆแน่นอนนะครับ
้ แล้วมันมีอะไรใส่วะน่ะ
นี่เป็นปลาบู่ที่ใหญ่มากนะ
ยังจัดว่าไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับยังไม่ใหญ่นี่ครับ
โอ้
จริงเหรอ
ครับผม
ตัวแน่นๆแบบนี้เลยนะครับแล้วหัวแดงๆตัวมีสีดำปนน้ำตาล
โห เฮ้ย เฮ้ย
อ่าใช่
ปลาบู่จะเป็นแบบนี้นะครับ
อืมขอดึงติ่งหูลงหน่อย
มาแล้วทีนี้เราจะเก็บยังไงครับ
คือเราตัดสายเลยนะครับตัดสายตรงเนี้ยจะใส่ในท้องเรือ
เราไม่ต้องเอา
อ๋อก็ใส่ท้องเรือแล้วว่ามันจะติดตรงไหน
ตัวเบ็ดออกจากปากออกนะ
ไม่ต้องออกก็ได้ครับใส่น้ำนิดเดียวเพราะว่าไม่ให้มันท่วมจมูกเขา
เพราะอะไรครับ
เขาจะน็อกครับ
นี่ครับตัวที่หนึ่งครับไปต่อเลยครับพี่
มาโอ้โห ไซส์ใกล้เคียงกันเลย
เฮ้ยมันติดง่ายมากเลยนะ
ครับผม
เออ
นะโอ้โหเดินออกมา
ชอบเหรอนี่เหรอเขาตกปลาเหรอนะ
ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไมอ่ะ มันเป็นไง
ส่วนไอตัวเหยื่อเนี่ยที่เขาไม่กินเราก็ทิ้งเลย
นะ
ทิ้งเลยครับ
เราเก็บไว้
เพราะว่า
ชอบเหรอ
ไม่ได้เลยครับเพราะว่า
เหรอ
มันมีกลิ่นนะมันทิ้งไว้ได้
ชอบหาปลาเหรอ
โม้ว่ะ
ทำไมอ่ะ
เช้านี้ก็
พูดอะไรอ่ะ
หมดเท่านี้นะครับได้มา2ตัวครับสำหรับ
เอ อดูสิคุณปู่เอียงหน้าเอียงตา
ทำไม หาปลาเก่งไง หืม ฮะ ฮะ หาปลาเก่งเหรอ
เรามาอยู่อีกจุดหนึ่งแล้วที่เราวางเบ็ดราวไว้นะครับซึ่งแตกต่างจากจุดแรกที่เรากู้กันเนาะ
โม้เหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาดูกันว่า ราวนี้ จะมีปลาบู่
อืม
อย่างวิธีการหาปลาบู่เนี่ยครับ
แย่เลยเหรอคะคุณแม่
มันนอกจากวิธีการวางเบ็ดราวแล้ว
แย่เลยเหรอคะ
ก็เป็นวางรอบ
ง่วงแล้วแหละ
วางรอบวางไฟก็ได้
ฉีดยาตัวนี้มันจะง่วง
ทำไมเราเลือกวางเบ็ดราว
เบ็ดราววางได้ทั้งปีครับ
อยากจะนอน
อะไร
สามารถไปวางได้ไม่กี่เดือนปีช่วงหน้าน้ำหน้าฝน
เล่นหน้าเล่นตาอะไร
ผมรีบเช็ดมือมั่ง
ฮะ หืม
เละหมดแล้วหน้า
เล่นหน้าเล่นตาอะไร
ว่าการหาปลาบู่นะฮะ
ไปหาแม่เลยหาแม่เลยแล้ว
ได้หลายวิธี การวางลอบวางไฟ
หาแม่เลยแล้วแม่คิดถึงทั้งวันแล้ว
แต่สำหรับการหาปลาบู่ด้วยการวางเบ็ดราวนั้นนะครับ
แม่คิดถึงหนูทั้งวัน
หืม
วางได้ตลอดทั้งปีส่วนช่วงที่จะหาปลาบู่ได้เยอะที่สุดนะ
แล้วแม่คิดถึงหนูทั้งวันแล้ว
โอ้
แล้ว
ครับช่วงหน้าฝนก่อนฤดูน้ำหลากช่วงเดือน
โห
แม่คิดถึง
โห
สิงหาคม
หนูทั้ง
มันเล็ก
กันยายนและตุลาคมเนี่ยครับ
วันแล้วหนูดูสิ คุยกับปลาอยู่เนี่ย
เพราะเป็นช่วงที่ปลาต่างๆนะฮะจะออกหากินหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าช่วงปลาเดินครับ
เออจะเอามาขอเหรอขอกินมั่งเหรอลูกเหรอ
อ่า หนึ่งตัว
นี่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่จะให้ดูอะไร โอ้โห มาอีกตัวนะครับตัวใหญ่นะไซส์นี่แบบพอๆกับไอ้ตัวแรกเลยนะ
ครับผม
แล้วทำไมเวลาที่เราออกมากู้ปลาบู่เนี่ยคือกูเห็นว่ามาแต่มือเปล่ากันเลยนะสวิงสเวิงอะไรไม่ต้องเลย
ครับ ครับผม
ทำไมไม่ใช้เลยครับ
เพราะปลานี่มันโอกาสดิ้นมันน้อยอะครับ แล้วเราใช้สวิงมันอาจจะช้ำ
แล้วเวลาจับนี่คือไม่ได้ว่าตายหรืออะไรนะ
ครับ
คือเขานิ่ง
นิ่งครับนิ่ง
เขาเป็นปลาที่นิ่งอย่างนี้นะ
ใช่ครับผม
มองปู่ไง
แม่ไหม
ลูกไม่ได้
แม่ไหม
ด้วยความที่ปลาบู่นะฮะเป็นปลาที่เกรงเหยื่อโดยทันที
แม่อุ้มไม่ได้ แขน
นะ
ทำให้ตัวเบ็ดเนี่ยติดอยู่
ฉีดยามา
อะไร
ปวด
ในตัวของ
ฉีดยา
แขน
เขานะฮะทำให้เวลากู้นะฮะจะต้องอุ้มขึ้นมาทั้งตัว
วัคซีนไง
อืม
เพื่อไม่ให้อวัยวะภายในของปลาบู่เสียหาย
ทำไม เสียงดังแม่ตื่นเลยอ่ะ
ส่วนการนำเบ็ดออกจากตัวปลาบู่นะครับเขาจะนำไปปล่อยข้างทางและปลาบู่
โอ้ยน้ำลายลูกเช็ดหน่อยคุณปู่
เนี่ย
ออกมาเองครับ
ข้างปากอ่ะ
เสียงดังลั่นเลยแม่ตื่นเลย
น้ำลาย
ให้ปู่ดูหน้าเลยเอามา ให้ปู่ดูหน้าตอนโม้หน่อยดิเป็นไงอ่ะ
เอาไม่ได้ดูทีวีจะแหกปากส่งเสียงไหมล่ะ
ครับ
ดูสิ
ปลาบู่
ดูน้ำลายพี่บอลเช็ดเลยดิ
ยาว
เช็ดน้ำลายหน่อย
ข้างๆอ่ะนะ
ปาก
อ้าวเงียบเลยทีนี้
เงียบเลย
ไม่เห็นทีวีเหรอ่ะ
เป็นขนาดเล็กกว่าลำตัวและมี
ไม่เห็นปลาเหรอ
เมื่อกี้ร้องกับทีวีเหรอลูก
ลายใต้ริมฝีปาก
เห็นปลาเหรอลูกเหรอ
เอา
อ้าว
เอาซึมเลย
อังกฤษและต่างประเทศ
เอาไง เอาไง
เอา
เป็นยาครับ
เอาว้า
อ้า
ว
กันเท่าไหร่
ว้าว
บ้างเรื่องปลาบู่ทองรวมถึงสีสันและหน้าตาของเจ้าปลาบู่
เล่นกระปูสิ
มันเป็นไง
ว้าว
พี่ตุ๋ยว่าไงนะพี่
ว้าวว้าวว้าว
ครับต่อไปก็คือ ตั้งกล้องรอได้เลยครับ
อืม
นะ
โอ้กี้กี้กับโทรทัศน์เหรอลูกมาตะแกะ
แวะกัน คุยกับโทรทัศน์สิ
ครับผม
ฮะ ยังไง
นะ
ครับไม่รู้เล็ก
มันจะเสียหน้านะพี่
ไม่รู้เล็กหรือใหญ่ครับ
อืม
ฟันธงเลยครับ
ไง ไอคิ้วปืนๆเมื่อเช้าหายไปไหนแล้วลูก
โอเคครับ
ติดเลยเอาสดๆเลยนะ
ล้างออกหมดแล้วคร
เอาพี่มา
เอัอไอ้ปืนๆเมื่อเช้ามันไปไหนอะหล่อจะตายอะนะเมื่อเช้าอะ
บ ผมดำเลยเห็นไหมนั่นน่ะ
เมื่อเช้าหล่อจะตายหรอก
พี่ตุ๋ยเขามั่นอกมั่นใจมากๆ ดูกันนะครับ
แล้วแล้วแล้ว
เอ้า เขาไม่ดูโทรทัศน์แล้วเงียบกริบเลยหรอก
กินประจำหมดครับ ครับผม
ฮะ ไม่รู้จะกรี๊ดกับอะไรอ่ะหรอก ละ
มืออะไรลูก
เมอเลย
มือเลย
เมอเลย
ใจเย็นๆ
อ๋อโอเค
อะไรสักตัว